สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาก็จะมาสาธิตวิธีการตัดแต่งกิ่งของผักหวานป่า เพื่อที่จะให้เขาออกนอกฤดูกาลนะคะ อันนี้จะเป็นการตัดแต่งตามสไตล์ของย่านะคะ คือเราตัดแต่งไว้เพื่อที่ให้เขาแตกยอดออกมาไว้เก็บกินนะคะ เราจะไม่ทำเพื่อการค้านะคะ ถ้าเราทำเพื่อการค้าเนี่ยเราต้องริดใบออกให้หมดนะคะ เขาถึงจะแตกยอดขึ้นมามาก มีปริมาณมากให้เพียงพอสำหรับที่เราจะเก็บไปขาย แต่ถ้าเราตัดแต่งเพื่อกินนะคะ เราเอาที่รสชาตินะคะ หญ้าก็จะไม่ริดใบนะคะ ก็จะตัดเฉพาะกิ่งแขนงเล็กๆนะคะ หรือว่ากิ่งยาวที่เราไม่ต้องการที่จะให้เขายาวออกไปนะคะ ก็เป็นการตัดแต่งทรงพุ่มไปด้วยนะคะสำหรับการแต่งผักหวานป่าต้นนี้ก็สามปีแล้วนะคะ เป็นการตัดแต่งเอายอดครั้งแรกนะคะเนี่ย ตอนนี้ย่าก็กำลังตัดแต่งอย่างกิ่งนี้มันยาวเกินไปนะคะ เราก็ตัดออกนะ ถ้าเราต้องการยอดที่ใหญ่นะคะ แล้วก็อวบนะ เราก็ตัดบริเวณที่มันเป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลอมเขียว แต่ถ้ายังเขียวๆอยู่เราตัดเนี่ยยอดเขาก็จะไม่ค่อยอวบนะ ถ้าเราตัดยาวเกินไปเนี่ยอย่างกิ่งนี้ย่าต้องการให้เขาสั้นลงนะคะ ก็เลยต้องตัดให้มันสั้นเข้ามานะ เพื่อที่จะเป็นการแต่งทรงพุ่มของเขาไปด้วย ไม่ให้เขาออกไปเยอะ แล้วก็ไม่ให้เขาสูงเยอะเกินไปนะคะ เนี่ยอย่างกิ่งนี้มีกิ่งแขนงอยู่ตั้งสามกิ่งนะคะ ย่าก็จะตัดออกหมดเลยนะคะ ให้เหลือแค่กิ่งเดียวนะ อันนี้นี่ตัดออกไปแล้วเห็นไหมคะนี่ ย่าตัดให้ดูนะคะเนี่ยแต่ก็มีกิ่งนี้นะที่จะเลี้ยงให้เขายาวนะ ก็เลยตัดประมาณนี้นะ เนี่ยบริเวณนี้ก็ตัดแต่งออกเกือบหมดนะคะ เพราะว่าตรงโคนต้นของเขาทึบเกินไปนะคะนะย่าก็ต้องสางเอากิ่งแขนงเล็กๆของเขาออกไปด้วย ส่วนมุมนี้ยังไม่ตัดแต่งนะคะ เราไปชมต้นอ่าที่ตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือ ต้นที่ย่าตัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ข้างล่างนี่ให้โปร่งหน่อยกิ่งบางกิ่งเขาก็จะโตต่อไปย่าก็จะเอาไว้นะคะ แต่กิ่งแขนงบางกิ่งก็จะตัดออกนะสำหรับด้านล่างนะคะนี่แต่งขึ้นเพื่อจะให้เขาโปร่งหน่อยนึงนะคะ ส่วนด้านบนนะด้านบนก็จะตัดเป็นบางกิ่งเนี่ย ย่าจะตัดในลักษณะนี้นะคะเนี่ย ส่วนใบเขาก็ยังเหลือไว้เหมือนเดิมนะ เพราะว่ายอดที่แตกออกมาตามซอกใบเนี่ย เขาจะอวบแล้วก็อ่อน มีรสชาติหวานนะคะ มีรสชาติดีนะ ไม่เหมือนที่เราลิออกไปหมดนะ แต่นานๆกินทีก็ไม่ค่อยเห็นข้อแตกต่างนะคะ แต่ถ้าคนที่เขากินประจำเขาจะรู้นะคะ อันนี้ย่าก็ได้ข้อมูลเอามาจากชาวบ้านนะคะ ที่เขาเก็บผักหวานป่ามากิน แล้วก็ย่าก็ทดลองทำดูแล้วนะคะ จากปีที่แล้วก็เปรียบเทียบกันดูแล้ว ก็เป็นจริงอย่างที่เขาว่านะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณยอดของเขานะ เนี่ยตรงนี้ หลังจากที่เราตัดแต่งเสร็จเรียบร้อย เราก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่นะคะ อันนี้ย่าเอาขี้วัวมาใส่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ย หลังจากใส่ปุ๋ยคอกแล้ว เราก็ต้องรดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะไม่รดอีกนะคะ คือรดครั้งนี้ครั้งเดียวเลยนะ เนี่ย ก็รดให้ชุ่มนะคะ เนี่ย หลังจากนั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะคะ ส่วนต้นนี้ย่าคิดว่ายังไม่ตัดแต่งนะคะ เพราะว่าจะเอาไว้ให้เขาติดดอกปีนี้นะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเขาก็ติดดอก แต่ว่าย่าไปตัดแต่งกิ่งเขา เขาก็เลยออกดอกมานิดเดียวนะ เท่าที่ย่าสังเกตถ้าต้นไหนที่เราตัดแต่งกิ่งแล้วเขาจะไม่ค่อยออกดอกนะ ถ้าไม่ใช่ต้นใหญ่จริงๆเนี่ย ถ้าเป็นต้นประมาณสี่ปีห้าปีเนี่ย ถ้าเราตัดแต่งกิ่งเขาจะไม่ออกดอกนะคะ นี่อย่างต้นนี้ก็ออกดอกมาสองปีแล้ว แต่ว่าเป็นต้นตัวผู้นะคะ สำหรับต้นนี้นะ ก็มีอยู่ประมาณสามต้นที่อายุมากแล้วก็เริ่มออกดอก ส่วนต้นนี้นะคะ ก็คือที่เขาล้มนะ ที่โพนปลวกมันทรุดแล้วเขาล้มก็เพิ่งจะฟื้นนะ ย่าก็คงไม่ทำอะไรในปีนี้สำหรับต้นนี้นะคะ เนี่ย วันนี้ย่าก็พามาชมแต่งกิ่งผักหวานป่าเพื่อที่จะเอายอดนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ